ไม่คิดเยอะนะฮะตามกฎชมรมนะครับถ้ากลับหลังสองทุ่มนะฮะไม่เก็บตังค์สักบาทนะฮะ กลับกลับก่อนสองทุ่มนี่จ่ายวางไว้เลยคนละห้าร้อย โทษฐานให้แบกเครื่องดนตรีออกมาแล้วไม่มีหูฟัง ไม่ได้เจ็บใจอะไรนะฮะ ขนมาจากมุมนู้นนะ สัปดาห์สัปดาห์นี้ไม่ต้องเข้าฟิตเนสกันเลยวงนี้
ฮะ
ขนขึ้นขนลงขนขึ้นขนลง
ขนอะไรฮะ
เขาเขาจะเริ่มแล้วเหรอยังไม่เห็นนัดแนะกับเราเลยอ่ะ
คุณฮะจะเล่นอะไรก็ช่วยถามนักนักร้องบ้างนะฮะ
แชทจะได้ได้แบบใช่ไหมเนี่ย นั่นไง เป็นการ sound check ที่ลื่นลื่นล้มมาก
เป็นการ sound check ที่ดีมากเลยครับเสียงกระหึ่มมากเลยนะฮะ
ถ้าเอวขยับนี่แสดงว่าใช่เลยใช่ไหม
อ้าวพี่แป้งมาแล้วครับต้อนรับพี่แป้งนะครับ
นะครับ ขอบคุณนะครับวันนี้
เชิญครับเชิญหาที่นั่งได้เลยจ้ะ พี่เจครับพี่เจ พี่เจครับพี่เจพี่เจทำหน้าที่ดูแลสมาชิกที่มาใหม่ด้วยนะครับหาเก้าอี้หาอะไรให้นั่งด้วยนะครับ นู่นตรงนู้นว่างเลยจ้ะพี่แป้งเก้าอี้เหลืออีกประมาณ
กำลัง
เปล่านี่เราเช็คเฉยๆเราเช็คเฉยๆ
อ๋ออ๋อ
โทษโทษนะฮะไม่ทราบใครเอาคุณแม่มาเนี่ยช่วยดูแลคุณแม่ด้วยนะฮะ อย่าให้เป็นภาระกับลูกหลานนะฮะ
เขาเรียกอะไรนะอิ่มแล้วก็ดีอย่างนี้นี่เองอะ
เออพออิ่มแล้วแบตเต็มปุ๊บ
แบตเต็มปุ๊บลุยได้ลุยได้
ก็ปกติต้องไม่ฮะแกต้องรีบแกต้องรีบแบบว่าทำงานครับเพราะว่าปกติเนี่ยสองทุ่มหลับ
โอ้
แล้วตื่นตีสี่เป็นทุกคนไม่เป็นอย่างนี้ทุกคน
ไปไปไปเป็น ช่วงวัยใช่ไหมครับ
ใช่ช่วงวัยนี้นะครับ
มีหน้านอนตีสองทุกวันเลยเนี่ย
โอ้โห
โอ้
ไม่ใช่ PowerPoint ไม่เสร็จเหรอครับ
ลายดังนะ
ฮะไฟดังตอนเที่ยงคืนเหรอ
โอ้ยกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
พี่พี่ลงเหรอฮะ
อะไรนะครับ
พี่ลงเหรอฮะ
ลงลงอะไรครับ
ลงจกมก
ลงจกมก
อ๋อพี่หนุ่มบอกว่าควรจะเริ่มต้นด้วยเพลงสรรเสริญนะครับ
ครับ ก็
ฮะ
ทุกคนฮะ ยืนขึ้นดีกว่าครับอย่างน้อยๆนะครับเราก็ถึงวันนี้เราจะร่าเริงยังไงก็ตามทีนะครับแต่ว่า อืมเอาสิสาระนะของของคุณ
อะไรนะฮะ
อ้าว ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิรกรานบพระภูมิบาลบุญญาดิเรก เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผล พระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขสารขอบันดาลถ้าประสงค์ใด จงสริน ดัง วังวรหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชัยโย
ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ก็หมดไปแล้วสำหรับช่วงเพลงเฉลิมพระเกียรตินะครับ
สั้นไปไหมฮะ
<laughs> อะไรนะฮะ
เอาละฮะ
ฮะ
เพลงเดียวเลยฮะ
หมดหมดเพลงเพลงเดียวจบเลย
ขายผ้าเอาหน้ารอดจริงๆ
ถูกต้องครับ คราวนี้ฮะคราวนี้โสดหอพักก็จะไม่มาด่าเราแล้วนะครับ
เหรอครับ
ครับผม
พรุ่งนี้ไม่ใช่หลาเต็ม
นัด fast forward เลย
ก็ยังไงเห็นใจพวกเราด้วยนะครับก็ นานๆทีปีหนนะจะมีโอกาสที่ชมรมดนตรีจะได้ไหลมารวมตัวกันขนาดนี้ เอ่อน้องจอยคะ น้องจอยถ้าอิ่มแล้วนะคะ <laughs> น้องจอยก็รู้ดีว่าลำดับเพลงต่อไป <laughs> นะครับ ใช้งานกันเต็มที่เต็มเหนียวจริงๆเลยนะครับ ตลอดปีที่ผ่านมาก็ได้น้องจอยนะครับที่ช่วยกอบกู้ ค่ายเราไว้ได้หลายค่ายเลยทีเดียวนะครับถ้าเมื่อใดที่น้องจอยบอกว่าต้องรีบกลับบ้านนะครับก็จะทำให้วงดนตรีเริ่มใจหวั่นๆอะไรของเองเนี่ยแคปหัวเสิร์ฟอีกมันยังไงกันในวงนี้นะฮะ
ใช่ครับ เพราะว่า
อ๋อ
งานค่ายของเราเนี่ยหลายงานเนี่ยน้องจอยเป็นผู้กอบกู้จริงๆนะเพราะว่าตั้งแต่ค่ายบางระจันช่วงนั้นที่พม่ามาตีกันมีผู้หญิงคนเดียวที่สะพายตะเบงมาแล้วถือดาบสองเล่ม แม้ว่ามือหนึ่งจะไกวเปลูกอยู่ก็ยังออกไปสู้รบกับพม่า
นะท็อปฮะเห็นอย่างเงี้ยเตะเป็นนะเนี่ย
ขอเชิญที่ไมค์ส้มเลยฮะ
อ้าวเชิญครับ
มือกลองแจกแคบหมูอยู่แป๊บนึงค่ะ
อย่าให้ต้องด่าครับอย่าให้ต้องด่า
อันนี้ซ้อมสดซ้อมสด
ปรบมือสิครับ
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้ ฉันแสนจะโชคดี เอาใหม่ไหม นี่คืออะไร
พอปล่อยให้กินข้าวอิ่มแล้วก็เป็นแบบนี้ทุกที
ชอบอ่ะค่ายหน้าเอาอย่างนี้นะ เล่นเล่นไปเฮ้ยเดี๋ยวเอาใหม่
ทุกคนครับทุกคนครับเลื่อนเมาส์ไปที่ไฟล์เมื่อกี้คลิกขวานะครับแล้วลงมาที่อันที่สามที่เขียนว่า delete ลบลบทุกอย่างออกไปปุ๊บนะครับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเค
นะท็อปนะท็อปฮะเอา control control Z ก็พอฮะ
Control Z หรือจะ format ไปเลยก็ได้นะครับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเมื่อกี้โอเคเอาใหม่
ฮะ
ก็ ขำๆครับเพลงนี้ก็เล่นเป็นรอบที่ สี่ร้อยสิบหก แล้วครับ ก็ไม่แปลกที่รอบที่ สี่ร้อยสิบเจ็ด จะเกิดการล่มขึ้นก็ก็เป็นเรื่องปกติครับ ครับผมต่อครับ
ไอไอเพลงแจ๊สเมื่อกี้เนี่ย ไม่ได้เตรียมเลยนะ ไม่มีหลุดด้วย
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้ ฉันแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย ได้ภาคภูมิใจเสมอมา จะมีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มถึงน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชา อยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ฉันโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
ฟังมันมาได้แค่นี้มั้งพี่จ๋า
แห่งความดี เป็นอัญมณีที่เลิศล้ำ สดสวยใส กระจ่างสว่างด้วยธรรม ด้วยน้ำพระทัยที่เมตตา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ ฉันโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ฉันโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่ เคยพักจวบจนวันนี้ ฉันจะคงดี ในแผ่นดินนี้ ในราชาผู้ทรงธรรม
ขอบคุณมากครับ
เพราะมากยังพออยู่ฟังรอบที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เราก็ยัง
สี่ร้อยสิบหก ครับอันนี้
เอาละ
สี่ร้อยสิบเจ็ด อันเมื่อกี้คือ สี่ร้อยสิบแปด ไม่จำมุกที่ผมเล่นด้วยฮะ
เอ้ยไม่ไม่ไม่สี่ สี่ร้อยกว่านี้นับรวมตอนที่เราเริ่มใหม่ทุกทีด้วยนะ
โอ้ย งั้นต้องทะลักล้นแล้วอะทะลักหลักร้อย
เดี๋ยวจะโดนจะโดนนักดนตรีต่อยนะ
ทะลักหลักพันแล้วถ้าอย่างนั้น
ก็เมื่อกี้ได้ฟังเสียงน้องจอยไปแล้วนะครับก็ยังมีเพลงน้องจอยประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเพลงที่ให้น้องจอยร้องต่อกันเลยใช่ป่ะ
ครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่เราจะไปกินของหวาน
ใช่
สำ
ยัง
สำหรับคนที่นั่งอยู่เฉยๆเนี่ยนะครับ วันนี้มันไม่ใช่งานค่ายนะครับ
ครับ
รบกวนเลือกเพลงแล้วออกมาร้องด้วยนะครับ
นะครับ
เขาเอาเวทีมาตั้งให้แล้วเนี่ยนะครับ
ไม่จริงๆเพลงเพลงต่อไปเลยก็ได้นะ
ฮะ อะไรนะฮะ
พระราชาในนิทานวงวงเล่นได้ปะครับ
พระราชาพระราชาในนิทานเล่นได้ไหมครับ
นี่ไง
ขอเวลาเตรียมตัวห้านาทีครับเดี๋ยวหาก่อนครับ
พวกนี้พวกนี้เล่นเป็นแต่เรื่องจริงที่เจ็บปวด ขอให้เล่นอะไรที่
เราเรายังต้องเฉลิมพระเกียรติอยู่ไหม
นะฮะ ฮะ ถ้าจะเล่นนะไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาเพลงโทนอารมณ์ของพี่จ๋าก่อนเหรอ ไหนๆอาจจะสมาชิกหลายท่านอาจจะยังไม่เคยฟังอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับเอามามามา
อ่าเดี๋ยวเราจะได้ไปอู้ต่อไง อ่าพี่จ๋ายังไหวอยู่ไหมครับจริงๆเมื่อกี้พี่จ๋าเพิ่งบอกในโต๊ะนะฮะว่าแพ้ปูนะฮะแต่ว่ากินข้าวผัดไปประมาณสองถ้วยแล้วซึ่งเป็นข้าวผัดปูนะฮะ
ว่า ครับก็อาการที่พี่จ๋าแพ้ปูก็คือจะเริ่มแบบว่าขาสั่นนะฮะมือสั่นแล้วก็สักพักจะขึ้นไปรำบนโต๊ะนะครับ
ผมเห็น
ก็คือหลายหลายคนอาจจะบอกเอ๊ะเมาหรือเปล่าหรืออะไรแต่ไม่ใช่อันนี้คืออาการแพ้ปูนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว แพ้ปู อ๋อ อุ้ยที่ค่ายเขาที่เราเสิร์ฟปูด้วยอะฮะ
นะฮะ อ่าใช่ครับแดน
โอ้โหกระจายเลยนะครับแล้วแล้วน้อง น้องนินนี่เดินไปสำนึกผิดเลยนะ
ทำไมครับ
พี่จ๋าครับผมขอโทษจริงๆแล้วร้านผมเนี่ยใส่ปูเป็นก้อนๆคือโทษนะโฆษณาแฝงอีกอะ
ทำไม โอ้
นะคือร้านอื่นใส่ปูแบบยิบย่อยพี่
ใส่ปู หมายถึงว่า เราสั่งข้าวผัดปูนี้ได้ปูเป็นก้อนๆเลย
ได้ปูเป็นก้อนนะฮะ
อ๋อก็คือแบ่งกับบุฟเฟ่สองร้อยที่ที่หนึ่งก้อนหนึ่ง
อยู่ตรงนั้นใช่เอาก้อนเดียวมาแล้วขยี้ขยี้เดี๋ยวก็โดนมันต่อยอะนะฮะถ้าพร้อมนะครับพี่จ๋าครับเชิญครับ
ก้อนหนึ่ง เชิญฮะเชิญครับ พระเพลงพระราชนิพนธ์สักเพลงนะครับ เหมาะกับช่วงเวลานี้เลยนะครับ
ย่อยไปอ่าอาจจะตาเมืองสัมผัสไปด้วย
เค ยชม รูปที่ลงใจ ด้วยความรักจริง ยิ่งใหญ่ ผูกพันหัวใจ เรามัน รักเอ่ย เคยอยู่เคียงกัน ร่มเย็นมิเว้นวายวัน ด้วยความสัมพันธ์ยืนยง ชีวา เรา ยามอยู่เคียงคง สุริยาแสงส่อง ชีวิตในโลกดำรงเรืองใจ ร่างกัน วันห่างไป ไกล มืดมนมองมัวปานใด เยือกเย็นถึงใจ รันจวน
อ่ารู้สึกปูทำให้คันคอ
เสียงอาจจะสั่นนิดนิด
เดี๋ยวสักพักจะเริ่มออก
เซ็กซี่เซ็กซี่ดีค่ะ เอ๊ะแต่ปูในส้มตำปูไม่เป็นอะไรใช่ไหมอะ
ฮะอันนั้นปูปูไทยเปล่า อ๋อ ถ้าใส่ปลาร้าไม่เป็นไรเลยพี่กินยาว อันนี้อะไรคะกล้วย
กล้วยเชื่อมครับผม กล้วยพร้อมฮะ
ไกล กัน หากรันใจ ครวญ ร่างกายทรุดโทรมทุกส่วน จิตใจร้อนรวนแรมอ่อน รักเอ่ย เลยกลับอาวรณ์ ค่ำคืนฝืนใจ ไปนอน ยิ่งดูเหมือนฟองไฟหล่น ที่ว่า ยามห่างดวงกมล สุริย